แม่โบบีแพนเทนที่ทาตูดเอามาทาผื่นตรงแก้มลูกได้ไหม บีแพนเทนที่ทาตูดจ้านะคะเนาะเธอก็รู้ดีไปหมดเลยว่าฉันใช้อะไรดีใช้อะไรปังไปหมดเลยหญิงแล้วไหนล่ะฉันจะเอาเนี่ยสาวกของบีแพนเทน <laughs> นี่ก็คือเป็นสาวกของบีแพนเทนคืออะไรก้อนนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเป็น บีแพนเทน ointment คือตัวนั้นนะคะตัวชูโรงหลักเขาเลยก็คือว่าทาเพื่อเคลือบก้นน้องเพื่อป้องกันนะคะไม่ให้ตัวปัสสาวะแล้วก็อุจจาระค่ะไปสัมผัสกับผิวโดยตรงแล้วก็ลดโอกาสการเกิดผื่นผ้าอ้อมและถ้าเป็นตัว บีแพนเทน ointment อีกอันนึงคือทาตรงบริเวณที่มันเป็นซอกเสียดสีได้นะคะเพื่อลดการเสียดสีการเกิดแบบผื่นแดงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าสมมติว่าเป็นตัว บีแพนเทน ointment ตอบโจทย์หลักๆคือเรื่องนี้ว่าเขาจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือว่า <laughs> นี่คือซื้ออะไรก่อนตัวนี้นะคะชื่อว่า <laughs> บีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีมจากหญิง โอเคเนาะซื้อเยอะคืออะไรซื้อเยอะคือ ปังแบบสับแค่นั้นจบโอเคไหมก่อนราคาสูงแต่ใช้ดีแล้วก็เลยซื้อจบโอเคไหมก่อนเพราะฉะนั้นคือ <laughs> บีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีมถ้าตัวเนี้ยจะเหมาะสำหรับน้องอะค่ะที่เป็นผื่นแดงคันอักเสบคันขยเยอนะคะถ้าสมมติว่าคันแดง ผื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮอลามอะไรพวกเนี้ยค่ะสามารถใช้เป็น บีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีมได้ ประมาณนั้นคือเลือกเอาจะเอาเป็นตัวนี้หรือจะเอาเป็นตัวนี้ก็ได้อันนี้คือใช้จริงเพจดิฉันคือใช้จริงถึงบอกแม่ๆเท่านั้นนะคะเนาะถ้าสมมติว่าอะไรเอ่ยอะไรก่อนพูดมโนไม่มีจ้ะนะคะเนาะเพราะว่าคือยึดถือก็คือว่าคบกันความซื่อสัตย์สำคัญที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นก็คือว่าตามนี้เลยถ้าเป็นผื่นทารก baby ทั่วไปจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ราคาแอบแรงแต่ว่าใช้ดีใช้เลิศใช้ปังนะคะใช้ได้ตั้งแต่ baby เลยถ้าเป็นตัวเนี้ย จะใช้ได้ที่ว่า1 เดือนขึ้นไปประมาณนี้นะคะเนาะโอเคไหมก่อนลองดูนะ